ดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนกรกฎาคมนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ ในเดือนนี้ คุณค่อนข้างจะมีความร้อนรนหรือมีความใจร้อนเกี่ยวเรื่องของการงานเป็นพิเศษ ก็ขอให้คุณอย่าพยายามใช้อารมณ์หรือความใจร้อนของคุณ อาจจะทำงานให้กับตัวคุณเองเสียได้ การงานในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ คุณจะมีลู่ทางใหม่ๆ จะมีความคิดใหม่ๆเกี่ยวกับงานค่อนข้างมากพอสมควร ขอให้คุณได้ใช้สติปัญญาและความสามารถลงมือทำในงานที่คุณวางเป้าหมายเอาไว้ คุณจะสำเร็จแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ดังนั้นหากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณมุ่งมั่นในการทำงานมากแค่ไหน ก็อย่าให้เกิดความใจร้อน งานของคุณจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป และจะประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็น แต่หากคุณใจร้อนหรือมีความประมาทการงานของคุณอาจจะมีความเสียหาย หรืออาจจะผิดพลาดได้ ก็ขอให้คุณระมัดระวัง อย่าเอาความเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องของการงาน มาเป็นผลกระทบทำให้งานใหญ่ของคุณต้องเสียไปได้ ทางด้านการเงิน การเงินสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนกรกฎาคมนี้ ในเดือนนี้อยากจะให้คุณระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพบ้างเป็นพิเศษ อาจจะมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวในเรื่องของสุขภาพ แต่คุณก็อาจจะมีรายรับจากการที่คุณได้เดินทางหรือเกี่ยวกับการที่ค้นหางานใหม่ๆ หรืองานเสริมหรืองานพิเศษ หรือสิ่งที่คุณวางเป้าหมายเอาไว้ คุณก็จะไปประสบความสำเร็จได้โชคได้ลาภได้เงิน เกี่ยวกับในสิ่งที่คุณได้วางเป้าหมายและคุณก็ลงมือทำ ช่วงนี้บางคนอาจจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับการหาความรู้ทักษะให้กับตัวเองในการเพิ่มพูน รวมถึงอาจจะมีคนที่เสียเงินไปกับการเดินทางต่างประเทศ หรือการเดินทางออกไปจากถิ่นที่อยู่ในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้หากคุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ โอกาสที่คุณจะได้โชคลาภในเดือนกรกฎาคมนี้ ก็อาจจะมีผลทำให้คุณได้โชคลาภเหมือนกัน ก็จะต้องระมัดระวังที่กล่าวไว้ในช่วงต้น ก็ขอให้คนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเดือนกรกฎาคมนี้ เช่นกัน ในเรื่องของความรัก ความรักของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับคนที่ยังโสด คนที่ยังโสดช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีความสุขกับในเรื่องของคนที่เข้ามามากสักเท่าไหร่นัก ช่วงนี้อาจจะมีคนค่อนข้างเข้ามาหาคุณบ้างบางคน ก็อาจจะทำให้คุณไม่ค่อยพออกพอใจ รวมถึงคนที่ยังเป็นโสดบางคนอาจจะยังเข็ดอยู่กับสิ่งที่โดนหักหลัง หรือว่าอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องความรักที่ผ่านมาทำให้คุณในช่วงนี้ค่อนข้างจะเจ็บช้ำน้ำใจมากพอสมควร อาจจะต้องค่อยๆเบาลงเกี่ยวกับเรื่องความรักในช่วงนี้ ช่วงนี้อาจจะต้องหากิจกรรมอย่างอื่นทำไปก่อน ก็จะเป็นการดีสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คู่ของคุณจะมีการเอาอกเอาใจมากเป็นพิเศษ แต่คุณค่อนข้างจะมีความดื้อรั้นหรือใช้อารมณ์ในการคุยกับคู่ครองของคุณค่อนข้างมาก ก็อยากจะให้ระมัดระวัง เพราะถ้าหากว่าคุณมีการทะเลาะกันบ่อยๆ อาจจะทำให้คู่ครองของคุณเบื่อได้ แล้วอาจจะเป็นต้นเหตุที่จะทำให้มือที่สามเข้ามาแทรกแซงในช่วงเวลานี้ก็อาจเป็นไปได้ ก็ขอให้ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนกรกฎาคมนี้ระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้อารมณ์ในการคุยกับคู่ครองของคุณหรือกับแฟนของคุณ เพื่อป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นในอนาคต